ค่ะเป้าหมายที่เราได้แจ้งเอาไว้คือประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมคะ ตอนนี้เราก็พยายามที่จะ maintain ให้อยู่ตรงนี้นะคะ แน่นอนค่ะมีผลกระทบจากในเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนนะคะ ซึ่งก็ต้องพยายามที่จะหาตลาดเพิ่มเติม เพื่อจะให้ทำได้ตามเป้าตรงนี้ค่ะ ของดาวเทียมไทยคม หก ก็ยังตอนนี้ขายในส่วนของอินโดไชน่าเอเชียแปซิฟิกหมดแล้ว ก็เหลือเฉพาะในส่วนของแอฟริกานะคะ ซึ่งกำลังทำการขายอยู่ ซึ่งตลาดในแอฟริกาก็อาจจะยากลำบากนิดนึง เพราะว่ามีผู้เล่นเยอะ เราก็ต้องเปลี่ยนกลยุทธ์ ซึ่งเพิ่งมีการอนุมัติเปลี่ยนวิธีการขายที่แอฟริกา ก็คิดว่าน่าจะเห็นผลได้ภายในปลายปีถึงต้นปีหน้า ส่วนดาวเทียมไทยคม เจ็ด อันนี้เซ็นสัญญาหมดครบแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ไม่มีประเด็นอะไร ไทยคม แปด ปัจจุบันนี้สร้างอยู่ คิดว่าน่าจะพร้อมยิงได้ประมาณต้นปีหน้า ปัจจุบันนี้ขายไปแล้ว สิบสามเปอร์เซ็นต์ เป็นยอดขายล่วงหน้านะคะ แล้วก็พยายามที่จะทำให้ได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนที่จะยิง ค่ะ
เป็นตลาดไหนครับดาวเทียม
ดาวเทียมไทยคม แปด มีสองตลาด สามตลาดหลักนะคะ ตลาดที่หนึ่งจะมีพื้นที่ให้บริการอยู่ที่อินโดไชน่า main main หลักก็คือประเทศไทยนั่นแหละค่ะ แล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านรอบๆ แล้วก็มีอีกพื้นที่ให้บริการซึ่งเป็น area ที่ เขาเรียกว่า steerable ก็คือสามารถจะยกย้ายตัว footprint ของเราได้ ก็คืออยู่ในส่วนที่ cover South Asia และแอฟริกาค่ะ สามารถที่จะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้แล้วแต่ความต้องการของลูกค้า เราก็มีการเตรียมแผนไว้แล้วเหมือนกันสำหรับดาวเทียมที่กำลังอยู่ใน pipeline
เบื้องต้นเป็นเป็นการรุกตลาดตรงไหนบ้างจากที่ยังยังมีช่องว่าง
ค่ะ ตอนนี้เราดูถึงตัวที่อาจจะเอามา replace ตัว ไอ พี Star นะคะ เพราะว่าตัว ไอ พี Star มีความ กำลังจะหมดอายุไปในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ เราก็ต้องเตรียมแผนนะคะตรงนี้ ซึ่งอันนี้ก็เป็นอะไรที่ยังอยู่ในช่วงของการศึกษานะคะ กับอีกอันนึงก็คือดาวเทียมที่จะไปอยู่ที่ตำแหน่งที่ ห้าสิบจุดห้า องศาตะวันออก ซึ่งเป็นเรื่องที่ตอนนี้เราประสานความถี่ค่อนข้างเสร็จสมบูรณ์ ก็ต้องขึ้นอยู่กับรัฐบาลจะอนุมัติให้เราทำดาวเทียมดวงนี้หรือไม่อย่างไรนะคะ ซึ่งพื้นที่ให้บริการก็จะอยู่แถว South Asia Middle East แล้วก็แอฟริกา
เงินลงทุนเยอะไหมครับ
ยุโรป ก็ปกติถ้าทั่วไปค่ะ ดาวเทียมดวงหนึ่งก็จะตกอยู่ประมาณสัก หนึ่งร้อยหกสิบถึงสองร้อย ล้านเหรียญเป็นค่าเฉลี่ยนะคะ ถ้าดวงใหญ่หน่อยอย่าง ไอ พี Star ก็อาจจะสูงกว่านั้นมากหน่อยนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนโยบายที่เดี๋ยวยังไงอาจจะต้องฟังจากคุณไพบูลย์แต่ที่เคยให้ไว้ก็คือว่าเราจะต้องมีการทำการ pre-sale ให้ได้ก่อนสักครึ่งดวง เพื่อจะให้แน่ใจว่าเมื่อเรายิงดาวเทียมไปแล้วเนี่ยไม่มีผลกระทบในเรื่องของ cash flow หรือเรื่องของผลประกอบการนะคะ ซึ่งถ้าเป็นเช่นนั้นเนี่ยไม่ว่าจะขนาดใหญ่หรือว่าต้นทุนมากน้อยแค่ใดก็ตามเนี่ยก็ไม่น่าที่จะกระทบกับผลประกอบการของเรา
อย่างนี้คือไม่มีโอกาสการเพิ่มทุนใช่ไหมครับมีไหม
ค่ะ ตอนนี้ทุนเยอะนะคะ ตอนนี้ debt to equity ของเราเนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดเจ็ด เท่าเท่านั้นเอง ซึ่งถือว่าต่ำมากนะคะใน industry นี้ในตลาดดาวเทียม ปกติเนี่ยถ้าท่านไปดูในแง่ของตัว debt to equity ของพวก operator อื่นเนี่ยจะอยู่ที่ สี่ เท่าถึง เจ็ด เท่าของทุน เพราะฉะนั้นตอนนี้ยังไม่มีนโยบายที่จะต้องเพิ่ม